พี่น้องเบิ้ง
งามค่ะ
ออกอีหลีออกอีหลี สองดอกพี่น้อง
นี่ดอกน้อยอีกติบัดเนี่ยพี่หัน
สองดอกนี่ดีเนี่ย
อืมดีดอก เออกูก็เห็นอยู่สองดอกนั่นน่ะ
งามคัก
งามแท้
โอ
หาหมูหา
วะเนาะ
้
เฮ็ดละโงกจังไดจังงามแท้
ออกอีหลีออกอีหลีออกอีหลี
อือหือ มึงกูว่าพวกนั้นมึงอยู่บ่ได้ดอกเบิ้นเต้ามึงต้องมา โทรหามีดีบ้างไหนมิง เพิ่นสิบ่เสีย ตอนเก็บน่ะเบิ่ง
ปาดตัว พี่น้องเอ้ยอีหลีว่ะ
คุณพ่อหวานมาทำเนี่ยทายพี่หันแต่จุผีเบิ่ง
พี่น้อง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 เบิ้ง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  อุ้ย
มันสิบ่แม่นของกูกูเป็นของมาตาเห็ดเขาจี้อยู่
เฮ็ดละโงกขาว
ตัว เอา ผู้นึงหมานต้องเห็นละโงกขาวผู้นึงหมานเห็นละโงกเหลือง เห็ดละโงกอยู่นำจากกับกูกูไปเก็บมาตาเห็ดเขาจี้เนาะ ออกตัวเทียบนะเนาะ มันออกอีหลีนะ
อืม
สัมพ่อเขาได้เป็นตามันออกเป็นหมู
หาไข่ก่อนพี่น้องบัดนี้หาไข่เบิ่งก่อน เฮ็ดเผิงหน่อยพี่น้อง เฮ็ดเผิงหน่อยกำลังออก โอ้ เอาบ่เอาก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเอามาหาแล้ว เราต้องเอานี่ สามอัน นี่หนึ่ง กำลังขึ้นพี่น้อง จงไว้มันใหญ่อันนี้ พี่น้อง เห็ดกจี้เนี่ย หนึ่ง สามพุ่นนะพุ่น
ไปเมื่อเช้า เขาละว่าอวดกันเนาะทุกคนว่าซื้อของแทบพ่อค้านะ
โอ้ยเห็ดกจี้ดอกนี้ไงพี่น้อง พอ ดอกใหญ่ครับ เห็ดกจี้ เห็ดกจี้วะ
เฮ็ดเขาจี้เหรอ
เห็ดกจี้ดอกไงครับไงเนี่ย
พ่อเฮ็ดเขาจี้
ดอกไงที่เขาเล่นได้จริง
ไปดูสิ
ดอกพ่อเห็ดไก่นี่
เออ เอาเสร็จละไข่มัน
อย่าง
เห็นก็ต้องคือกันมันเป็นไปดอกตัวบาตัวบามันเป็นตัวที่ไงมันว่า
โอ้ย ตัว ไข่ นี่ไข่เดียว เปิดตัว สวอนไลน์
ทำเด้อน่ะ
แมง
ยังพี่น้อง
แม่นว่าบ่แน่น ว่าที่แรกมันได้เต็มตาแล้ววันนี้หายางดูต่อดู
ดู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 ตาต่อตาละคนคนละตา
อีนั่นได้แตะเห็ดเผิ่งเต็มกระตา
โอ้ เอา มาสำนีก็ได้ทุกคน คือว่าโอเคแล้ว
อืม
อืม
หลายอยู่เด้นี่ได้ขนาด
เห็ดงามได้หลายกว่า
คน
เนี้ย
ยามเห็ดออกพุ่นเนาะ
ตะเกียวมองนี่รถจอดเต็มแล้วพี่น้องเนี่ย
อุ้ยจูมเห็ดเจ้ากี้น่ะมาจูมอุบาทฮัลโหล
เด้ง มามาแขนแขนเลยมาซ้ำนี่ นี่แขนแขนเลย นี่พอไปโรงเรียนเนี่ยไปโรงเรียนเนี่ยโอ้ยจังน้อยเนี่ย แต่เบิ้ง
ไปโรงเรียนมื้ออื่นติโม
มือไปทำความสะอาดมือไปทำความสะอาด
มื้ออื่นบ่ได้มาตัวซั่นน่ะ